IMDb นักวิจารณ์ให้ออกมาสูงมากถึง 7.2 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยนะครับ สูงมาก สูงน่ากลัว แต่เราไปดูแล้วความประทับใจของเรามันไม่ได้ขนาดนั้นนะเหมือนอย่างที่ เรื่องวิวาเรียมกับเรื่อง The Relic ที่คนที่เขาชอบและตีความหนังเรื่องนั้นได้ เขาดูแล้วเขา มีความสุขมาก เขาอินกับหนังมาก แล้วเขาก็ให้คะแนนแบบไปเต็มเปี่ยม แต่คนที่ดูไม่รู้เรื่องอย่างเราเนี่ยพี่โอต้องยอมรับว่าพี่โอไม่ใช่นักวิจารณ์พี่โอเป็นแค่คนดูหนังธรรมดาที่ชอบดูหนังมากดูหนังทุกประเภท แล้วก็สนุกกับหนังได้ทุกประเภทหนังไม่สนุกพี่โอก็สนุก แต่หนังที่นักวิจารณ์สนุกหลายๆเรื่องพี่โอไม่สนุกด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้เป็นต้น เรื่องนี้นักวิจารณ์ให้ 7.2 แต่พี่โอให้ 2 ไม่ใช่ว่าดูไม่รู้เรื่อง หนังมันสนุก สนุกมากแต่มัน ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราพอใจได้ ก็คือ อ่ะ spoil แล้วนะครับ ญาติพี่น้องพี่น้องสองคนผู้ชายกับผู้หญิงมาเยี่ยมบ้านที่รัฐเท็กซัส ซึ่งห่างไกลอยู่ชนบทมากรกร้างว่างเปล่า ไกลจากผู้คน เหมือนกับอยู่ในป่า มีแม่คนหนึ่ง แก่ๆ แล้วก็มีพ่อที่ป่วยกำลังจะเสียชีวิต ก็คือประมาณว่าลูกสองคนนี้จะมาดูใจ แล้วก็มีญาติ ห่างๆอยู่ไกลๆในหมู่บ้านเดียวกันในละแวกเดียวกันไปอีกนะครับ ครอบครัวนี้ทำฟาร์ม ฟาร์มนี้เรื่องนี้ลงทุนไม่สูง เพราะว่าฟาร์มนี้ของครอบครัวนี้ก็ถ่ายทำที่บ้านของผู้กำกับนั่นเองนะครับ ผู้กำกับเรื่องนี้ชื่อไบรอันเบอร์ติโนนะมาจากเรื่องThe Stranger แล้วก็เรื่อง อะไรอีกเรื่องหนึ่งจำไม่ได้ละ นี่คำโปรยเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่นับถือพระเจ้านั่นคือความเลวร้าย นี่พี่โอก็นึกว่าจะเป็นประเด็นหลักของเรื่องนี้ แต่อ้อนอกจาก Stranger ก็ Monster อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่โอก็ไม่ได้ดูทั้งสองเรื่องนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามา จะไปเท้าความถึงเรื่องเก่าได้ยังไง ก็เท้าความถึงเรื่องอื่นๆก็แล้วกันเฮี้ยนหลอนซ่อนวิญญาณ คือ บ้านเนี้ย พ่อที่ป่วยไม่ใช่ป่วยธรรมดา และแม่ก็ไม่ได้อยู่แบบคนธรรมดา พอสองพี่น้องไปถึงก็บอกว่าแม่บอกแล้วว่าอย่ามา แต่ลูกจะมาเยี่ยมพ่อเป็นวาระสุดท้ายก็รู้ว่าพ่อจะเสียชีวิตแล้ว ปรากฏว่าก็พ่อก็เป็นนอนนิ่งเป็นผักอยู่บนเตียง ส่วนแม่ก็มีอาการแปลกๆพูดแปลกๆอะไรแปลกๆแล้วทั้งคู่ก็เจออะไรประหลาดๆหลอนๆปรากฏว่าวันต่อมาแม่ ทำการอันนี้ยังไม่ถึงสปอย <laughs> นี่ยังเป็นตัวอย่างที่มีให้ชมเปิดหาชมได้ใน YouTube นะครับแม่ฆ่าตัวตาย แล้วก่อนตายแม่เฉือนนิ้วตัวเองด้วย ทุกคนก็เลยงงว่าเอาแม่ตายทำไมแล้วทีนี้ลูกสองคนเหลืออยู่ก็เลยต้องดูแลพ่อละ แล้วก็เจอเหตุการณ์ประหลาด มีตัวพี่สาวก็เจอพ่อลุกขึ้นมาหาในห้องน้ำ ตัวลูกชายเจออะไรแปลกๆแล้วยิ่งไปกว่านั้น แกะที่เลี้ยงไว้ทั้งฝูงก็พากันตายหมดถูกกินหมดบางตัวเหลือแค่3ขา มีเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากก็คือเท่ากับว่าปีศาจหรือวิญญาณร้ายเนี่ยมีลูกเห็นนี่อย่างกับ X-Men เลยนะ <laughs> ลอยได้ขนาดนี้ มันต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมันไม่ใช่แค่ผีธรรมดานะครับแล้วคือแม่ตายไปแล้วก็กลายเป็นผีแม่แต่ลูกไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผีแม่เป็นผีลูกเชื่อว่านั่นคือปีศาจแล้วในหัวเรื่องก็ ถ้าคุณไม่นับถือพระเจ้าในเรื่องมันจะมีพยาบาลอยู่คนหนึ่งนับถือพระเจ้าก็รอดมาตลอดเลยเธอไม่เป็นอะไรเลย แต่สุดท้ายก็คือพี่โอก็พยายามจะคิดว่าหนังจะมีแนวคิดนี้ว่าคนคือบ้านนี้เขาเป็นบ้านที่ไม่นับถือพระเจ้าคนที่ไม่นับถือพระเจ้าซาตานจะเข้ามาหาง่าย แต่ซาตานจะเข้ามาทำไมแทนที่จะซาตานจะเข้ามาแล้วไปเผยแพร่เหมือนกับเรื่อง The Unholy อ่ะ ไปเผยแพร่ให้ชาวบ้านเขาเลิกนับถือพระเจ้าแล้วมานับถือซาตานแทนอะไรแบบนี้มันจะดูเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าแต่นี่พอซาตานมาหาบ้านที่ไม่นับถือพระเจ้าแต่ซาตานกลับมาฆ่าทิ้งหมดแล้วซาตานจะเอาใครเป็นผู้ไปเผยแพร่ ตรงนี้พี่ก็มันก็ขัดใจพี่โอแหละ แล้วคือซาตานพยายามจะทั้งฆ่าพ่อทั้งฆ่าแม่แล้วพยายามจะฆ่าลูกคือ ฆ่าทั้งครอบครัวด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีหนังไม่บอกเหตุผลอะไรเลย ก็คือ หนังมีแต่ความน่ากลัวเท่านั้นนะครับ